มะตูมก็เป็นคนที่แบบ ศรัทธาในพญานาคเนี่ยนะครับผมแล้วมะตูมก็เห็นที่วัดใหม่ศรีร่มเย็นอย่างเงี้ยมีบ่อน้ำสระมรกตแล้วก็มีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีเหมือนเป็นรูปปั้นพญานาคอยู่ทางหน้าทางเข้าวัดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็เลยเดินไปถามพระอาจารย์ตอนนั้นยังเป็นพระนะครับพระอาจารย์เอกชัยครับ พญานาคมีจริงไหมครับถามงี้เลย
อืม
ถามตรงๆเลย
อืมอืมอืม
ใช่เขาบอกว่าตามพุทธประวัติก็มีไงก็เป็นนาคปรกไงอะไรอย่างเงี้ยคือพระท่านก็อธิบายตามปกติอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
แล้วที่นี่มีพญานาคไหมฮะก็ยังอยากรู้อีกอะไรเงี้ยเขาบอกว่า มีหรือไม่มีมันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเราเราเป็นพระ
อ่า
อ่า
พระอาจารย์ตอบอย่างนี้ แต่เราเป็นพระที่อยากรู้ไง
อ่า
<laughs> เราเป็นพระที่อยากรู้ไงอันนี้พระอาจารย์เอกชัยเนี่ยคือส่ายหัวใส่ตุมหลายรอบมากเราไม่ยอมพูดสักที
เออ
อืม
ตุมเนี่ยพยายามเค้น โยมพี่หมอบีรู้ไหมว่าตุมนะสั่งให้โยมอุปถากไปเซเว่น ซื้อขนมมาให้เยอะที่สุดแล้วแจกเด็กวัดทุกคนเพื่อถามว่ามีพญานาคที่วัดนี้ไหม
โอ้โห
แต่ใจเราอยากทำบุญด้วยก็คืออยากให้เด็กได้แบบได้กินขนมอร่อยๆด้วย
ลงทุนเลย อ่า
แล้วก็อยากรู้เผื่อสืบได้
อะไรอย่างเงี้ยฮะ แต่โยมอุปถากอ่ะคือนี่โยนความผิดให้เพื่อนตลอดเลยเนาะคือโยมอุปถากก็จะแบบว่า มีจริงๆนะเจ้าคะต้องมีแต่อยู่เราหากันไม่เจออะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้ววัดคือเนื้อที่เป็นไร่อะครับคือเข้าไปเนี่ยเป็นกรงสัตว์แล้วก็จะเป็น โซนขึ้นไปบนเขาแล้วก็ลงไปข้างล่างเป็นบ่อมรกตแล้วหลังวัดเป็นป่ายางอ่ะไว้กรีดยางข้างหลังวัดเลยอ่ะ
อืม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 
ตุมเดินทุกตารางเมตรเลยครับ
โอ้โห
ตุมเดินทุกที่เดิน
เออเพื่อหา
ตามหาพญานาคครับ
โอเค
เพราะตุมเชื่อว่าที่วัดนี้มีตุมสัมผัสได้
อ่า อ่า
อืม
มีแน่ๆเลยเดินไปถามพระอาจารย์ว่าใช่อันนี้ไหมครับพระอาจารย์บอก เขาก็ตั้งของเขาอยู่อย่างนั้นแหละเพราะว่าเนี่ยถามพระอาจารย์ว่าทำไมพระอาจารย์ถึงไม่เอาผ้าสีไปผูกหรือไปทำสัญลักษณ์ให้รู้ว่านี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ
อืม อ่าอ่า
อะไรอย่างเงี้ยพระอาจารย์บอกว่า เรายังไม่ได้ถามสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยว่าเขาอยากได้หรือเปล่าอ่ะ
เออ
เขาอาจจะอยากอยู่ของเขาอย่างนั้นก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
คือพระอาจารย์ไม่ได้บอกว่ามีหรือไม่มีแต่แค่อยากให้เรารู้หน้าที่ของเรา
อืม
แต่หน้าที่ของเราเราก็ทำแต่เราก็อยากรู้ไงมันไม่ไหวมันหลับไม่ได้หรอกนะ
อ่า
อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ย ตุมเดินตามหานะครับตั้งแต่วันแรกนะครับผมจนเข้าวันที่3ครับ จำได้เลยว่าส้นเท้านี่แตกเลยอ่ะคือเดินหากับโยมอุปถากแบ่งโซนกันเลยนะครับคือหมายถึงว่า โยมอุปถากเดินโซนล่างตุมเดินโซนบน
อ่า อ่าอ่า
เดินตามหาพญานาคสิ่งที่เราอยากเจอเพราะว่าพระท่านบอกว่าวัดนี้มี
อืม
แต่ให้ไปหาเอาเอง
อืม อืมอืมอืม
โอ้โหจะไปหาตรงไหนอ่ะหยิบทุกสิ่งที่คิดว่าเป็นพญานาคมาใช่ไหมครับไม่ใช่เอาเริ่มใหม่ใช่ไหมครับตุ้มคิดว่าลึกๆแล้วพระอาจารย์เอกชัยก็คงอยากจะสอนอะไรบางอย่างกับเราเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยจนกระทั่งวันท้ายๆอ่ะการเดินหาพญานาคของตุ้มคือไม่ได้ทำทั้งวันนะครับคือตุ้มจะใช้เวลาแค่เฉพาะช่วงเช้า
ครับ
ช่วงที่กวาดลานวัดนะฮะแล้วก็ไปอาบน้ำไปส่งน้ำเพื่อมาฉันเช้า
อืม
ตุ้มข้ามขั้นตอนเป็นกวาดลานวัดแป๊บนึง กวาดรังวัดจากปกติต้องกวาดครึ่งชั่วโมงตุ้มกวาด10
อืม ครับ
นาทีเพื่อ20 นาทีเดินตามหาแล้วก็คือยังไม่ต้องส่งน้ำค่อยส่งหลังเพลเลยเพื่อจะได้มีเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงในการเดินตามหาพญานาคทุกวัน4
อ่า
อืม
วันติดไม่เจอครับผม ไม่เจออะไรที่เป็นพญานาคเลยแต่ใช่ครับผมไม่เจออะไรที่เป็นพญานาคเลยจนกระทั่ง
ไม่เจอ
เดินไปหาพระอาจารย์บอกพระอาจารย์ครับบอกผมหน่อยเถอะครับผมเหนื่อย <laughs> ก็พูดกับเขาตรงๆอะนะพระอาจารย์ผมเหนื่อยอยากรู้ที่นี่อยู่ไหนผมไม่สัญญาผมไม่ลงรูปผมไม่บอกใคร
เออ
อืม
ถ้าพระอาจารย์บอกว่ามีผมอยากเห็นเป็นบุญสักครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยฮะ พระอาจารย์บอกว่าจริงๆเราก็มีบุญนะเราได้บวชเรียนเนี่ยก็คือเป็นบุญแล้วอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวถ้าเกิดใจเราอ่ะไม่ไปยึดติดว่าจะต้องได้เจอเดี๋ยวมันอาจจะได้เจอก็ได้
อืม อ่า
พระอาจารย์พูดอย่างนี้ ก็เลยโอเคได้สัจธรรมมาอย่างหนึ่งว่าการวิ่งตามหาอะไรบางอย่างหนึ่งเพื่อความปรารถนาของตัวเองมันคือกิเลสอีกหนึ่งอย่างเหมือนกันนะแล้วก็คือประเด็นคือ มันเหมือนเป็นสัจธรรมที่สอนเราโดยที่พระอาจารย์ไม่ต้องพูดนะครับแต่เขาปล่อยเขาไม่ได้ห้ามว่าตุงห้ามเดินหานะ
อืม
อย่าเดินหาเดินหาไปเลย
คือท่านไม่ได้มาบอกว่าห้ามทำนู่นห้ามทำนี่ต้องทำนู่นไม่มี
ห้ามทำนู่นทำนี่ อยากลองเดินเดินได้เลยแต่จากปากของท่านไม่มีบอกว่าอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ไม่
อืม
อ่าฮะ
พูด
อืม
ไม่พูดแค่จะตอบว่าใช่หรือไม่ใช่
อืม
ตุ๊กก็เดินหาเดินหาตุ๊กก็ได้สัจธรรมอย่างหนึ่งว่าเออจริงๆเรากำลังวิ่งตามหาสิ่งที่เราก็ไม่รู้ว่ามันมีหรือไม่มี
อ๋อ เหนื่อยเนาะ
เหนื่อยครับเหนื่อยมาก
อืม
ตุ้มกำลังวิ่งตามหาอะไรบางอย่างหนึ่งเพื่อมาบอกกับตัวเองว่านี่ไงฉันเจอแล้วแต่สุดท้ายแล้วผลลัพธ์คือสมมติถ้าเจอแล้วแล้วได้อะไรอ่ะ
แล้วจะยังไง
อืม
แล้วมันจะยังไงต่ออ่ะเรามีความสุขมากขึ้นไหมที่ได้เจอ
เออ อ่า ครับ
ทำไมเราลอยไม่ปล่อยไว้เลย ไม่ต้องไปวิ่ง
อืม
ถ้ามันจะเข้ามาเดี๋ยวก็เข้ามาเองถ้าไม่เข้ามาก็ไม่เป็นไรอยู่กับตัวเอง
อืม ครับ
อยู่นิ่งๆอะไรอย่างเงี้ยตุ้มก็ได้สัจธรรมอย่างหนึ่งว่าไม่ต้องตามหาแล้วสุดท้ายก็เจอจนได้ครับผม
อืม อืม แล้วประเด็นที่ตะกี้มีเล่านิดหนึ่งคือไอ้ตรงอยู่ตรงไหนผมไม่สนใจ
ครับ
อือฮึ
ผมสนใจแค่ว่าท่านบอกว่าไม่อยากให้คนเข้าวัดเพื่อมาไหว้พญานาค
ใช่โอ้อันนี้มีนิ่งนี้ดีมากเพราะว่ามะตูมเคยบอกถามพระอาจารย์ว่าพระอาจารย์ทำไมพระอาจารย์ถึงหลังจากที่มะตูมเจอแล้วนะครับตูมเจอแล้วตูมบอกว่าทำไมถึงตั้งไว้อย่างนั้นตั้งไว้แบบตูมเดินผ่านแบบตูมไม่ได้เห็นอะไรเลย
อืม
พระอาจารย์อยากคือตูมอะอยากตั้งศาลด้วย
คือถ้าเป็นปกติเนาะก็ต้องมีศาลเนาะ
ครับ
ใช่นี่คือ
เอาผ้าสามสีผูก
นี่คิดเลย
แป้งโรย
นี่คิดเลย
อ่าอ่าอ่า
เออ
นี่คิดเลยว่าแบบจะทำให้สวยเลยอะจะทำให้สวยเลยพระอาจารย์บอกไม่
อืม
อยากให้คน มีใจศรัทธาเดินเข้าวัดเพราะอยากมาศึกษาและปฏิบัติธรรม
อ่า
ไม่ได้อยากให้มาไหว้ขอหวยไหว้ขออะไรเลย
อ๋อ
อืม
อยากให้พญานาคเขาอยู่ของเขาอย่างนั้น
อืม
อืม
ไม่ได้อยากให้คนเข้ามาแล้ววิ่งไปหาพญานาค ไม่พระอาจารย์อยากให้คนเข้าวัดถ้าไปหาพระอาจารย์เอกชัยสุริยโนคุณต้องเอาธรรมะและการปฏิบัติธรรมไปแลกเท่านั้น
อืม
อยากให้พระอาจารย์ช่วยอะไรพระอาจารย์ช่วย
โอ้ ครับ
มาฟังปฏิบัติมาปฏิบัติธรรมก่อนสิจะช่วย
อืม อืม
แล้วตอนขึ้นไปบนผาข้างบน
โอ้โห
ไปทำอะไรบ้างฮะ
คือบอกเลยว่าจะมีคือถึงบอกครับว่าการสอนของพระอาจารย์เอกชัยจะไม่เหมือนกันเลยแต่ละวัน วันนี้อยู่วัดจำวัด
อืม
วันนี้ออกไปข้างนอกไปช่วยเหลือคน
ครับ
วันนี้ขึ้น <laughs> ไปบนยอดดอยไปแบบข้างบนเลย แต่ว่าเราแยกกันไปคนละคัน นะฮะ คือตอนที่ขึ้นไปอะครับ ตุ้มก็คิดว่าก็คือขึ้นไปข้างบนปกตินั่นแหละไม่มีอะไร
อืม
อืม
แต่พอได้ขึ้นไปแล้วมันจะมีรูปรุงที่ทุกคนเห็นก็คือรูปที่มาตุมนั่ง
ริมผาเลย
ริมผา
อ่าฮะ
คือถ้าสับประงกพวกเดียวก็
จะมีตกครับ <laughs> ตกแน่นอนฮะคือ
เออ
จะมีพระไม่ใช่พระพี่เลี้ยงอะแต่หมายถึงว่าเป็นพระที่มาบวชตอนสิ้นปีเป็นศิษย์พระอาจารย์เอกชัยแล้วซึ่งในรถพระธรรมแล้วยังไม่สึก
อ่ะ ยังอยู่ต่อ้
โอ
พระอาจารย์ก็เลย มาด้วยกัน3รูป4รูปอย่างเงี้ยฮะแล้วตอนที่นั่งอยู่ริมผาครับแล้วตอนนั้นอากาศเย็นมาก
ครับ
บรรยากาศดีมากเลย
อากาศดีมากครับตอนนั้นประมาณ 13-14 อะครับ
โอ
อื้ ม
อากาศตอนเช้ามีหมอกเลยครับคือตุมก็ไม่ได้อยู่กับตรงนี้มานานมากแล้วอะครับตอนที่นั่งอยู่อะครับนั่งกันทั้ง3พระทั้ง3รูปอะครับ
อ่า
อือฮึ
ทุกคนรู้สึกหน้าตุมเห็นหน้าทุกคนยิ้มแบบมันเป็นการเข้าใจจริงๆอะพอเราได้นั่งตรงนั้นอะสิ่งที่ตุมได้อะครับ
อืม
ข้างหน้าตุมเมื่อก่อนนะตุมจะเห็นแต่มนุษย์ไปหมดตุมจะเห็นแต่คนตุมจะเห็นแต่งานเห็นแสงสปอตไลท์เห็นของราคาแพงเห็นของกินอร่อยเห็นวันนี้ตุมลืมตามาตุมไม่เห็นอะไรเลยอะ
อืม
นอกจากธรรมชาติ
อืม
อืม
มันว่างเปล่าแล้วมันยิ่งใหญ่มากๆมันทำให้ตุมรู้เลยว่า เฮ้ยเราอยากจะเจ๋งที่สุดไปทำไมอยากจะรวยที่สุดไปทำไมอยากจะดังที่สุดไปทำไมอยากจะยึดติดของพวกนี้ไปทำไมวะในเมื่อเราเป็นแค่เศษเสี้ยวเล็กๆของธรรมชาติและจักรวาลนี้เลยอะ
อ่าอ่า
เราเล็กมากเลยอะแต่เราอะใจเราใหญ่ไงเราอยากจะใหญ่โตไปทำไมวะ
อืม
ครับ
เอาเท่าที่มี
อืม
กินเท่าที่ได้
ครับ
อืม
เอาอะไรที่มันรู้สึกว่ามันสบายที่สุดดีกว่ามันก็ได้สัจธรรมอย่างหนึ่งว่าโอ้โห
ได้ครับ
การมานั่งตรงนั้นน่ะ ต้องลองไปนั่งดูอะครับ